และก็เริ่มประกอบขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูกันนะว่าสิ่งที่เขาจะประกอบขึ้นมาคืออะไร
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับเจ้าหนูแฮมสเตอร์นะคะ เมื่อผู้ช่วยตัวจิ๋วนะคะ ได้รับการร้องขอให้ช่วยปฏิบัติภารกิจบางอย่าง แต่ภารกิจนี้เป็นของใช้ของเจ้าหนูแฮมสเตอร์ค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าระหว่างประดิษฐ์ของใช้ผู้ช่วยตัวจิ๋วจะเล่นกับเจ้าหนูแฮมสเตอร์อย่างไร หรือจะต้องเอาเจ้าหนูแฮมสเตอร์ไปเก็บไว้ที่ไหน ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกด like กดshare กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เฮ้อลกออกไปหน่อยถ้างานรบกวนด้วยนะคะ ครับทำได้ครับ คราวนี้ผู้ช่วยตัวจิ๋วก็จะมาออกปฏิบัติการกันแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะมีตัวช่วยหรือตัวป่วนไม่รู้ค่ะ เป็นแฮมสเตอร์ค่ะ ทุกคนร่วมกันทาสีไม้ให้สวยๆกันนะคะ และก็เริ่มประกอบขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูกันนะว่าสิ่งที่เขาจะประกอบขึ้นมาคืออะไร เริ่มตั้งเสาแล้วนะคะ ตอนแรกแม่พิมพ์คิดว่าโอ้สงสัยต้องเป็นกรงหนูแฮมสเตอร์แน่เลย แต่ทำไมทำสีสวยขนาดนี้ค่ะ มีการหยุดพักระหว่างทางด้วยนะคะ ก่อนที่จะยกสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ขึ้นค่ะ แล้วก็มีการใช้เครนลากกัน แล้วก็ได้หนูแฮมสเตอร์ค่ะ ช่วยลากด้วยนะคะ กึก ลองวิ่งดูซิ โอ้ เจ้าหนูแฮมสเตอร์ให้วิ่ง แล้วก็นอนหลับเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ฝากกด like กดshare กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ